สวัสดีครับ มื้อนี้พ่อกับแม่ก็สิ มาหาหน่อไม้ไร่เนาะเทิงภู สิได้น้อยได้หลายปานใดก็ สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับไปไปเบิ่งนำกัน นี่ครับป่าหน่อไม้ เทิงภูครับหน่อไม้ไร่ โอ้ยอดหนึ่งพ่อแม่ไปซับไปเพิ่นเบิ่งกันน่ะ มาฮอดนี่ก็มาพ้อพอดีครับนี่ ยอดหนึ่งเนาะนี่ เออมันกำลังออกโผล่ขึ้นมา อ่าหน่อไม้ไร่ออกใหม่ๆครับนี่โอ้ยงามๆเลย หน่อไม้ขาว
เจ็ดโมง แค่นั้น
เลาะไป น้ำมูนี่แหละครับ ขึ้นภูมานี่ วันเสาร์วันอาทิตย์พอดีก็ ได้พากันขึ้นมาถ่าย คลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งโอ้หลอดมันนี่ก็พอดีพ่อนอหนึ่งเนาะ
อืม
แต่ว่ามันอยากมืดจังหน่อย <laughs> เข้ามาในป่าอ้าวยอดหนึ่ง งามๆครับเนี่ย
อืม
เออ
เอา
นี่ครับ อ่าเราไปทางหน้านี่ละน้ำก้นเพิ่นไปนี่ละ บรรยากาศตึงผู้ รู้สึกจะจะมืดจังหน่อยครับ มันเป็นป่า คุ้มจังหน่อยแถวนี่ นี่แม่เพิ่น
ไม่อันสามยอด
ล้อมมานี่เพิ่นก็มาพ้ออีก
เอาออกนี่
อืมมันก็โผล่ดินเนาะ
อืม
ยอดนี่ครับยอดหนึ่งก็แล้วออก ขาวๆนี่นอนกำลังโผล่ขึ้นมาจากดิน โอ้ยยอดหนึ่งจะติด
เห็นบ่
ก้อนหินเลยครับ จะมืดจังหน่อยเนาะ ได้บ่เนาะบาดนี้ โอ้งามขนาดเลย เอามาว่างไว้เพิ่นนั่นกันนะนี่ยอดหนึ่ง
ไหน
กำลังโผล่ครับนี่ยอดนี่
โอ้
จะมืดจังหน่อย บรรยากาศทั้งผู้มันนี่มันอากาศครึ้มครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เอ้ยยอดขาว
อืม อยู่ใน มันได้หลายยอด
ก้อนนี่ก็ได้สามสี่ยอดครับงามๆโอ้ยจะอ่อนซ้อน
อืม
อะ
ใส่ถุงเพาะ
วางมานี่ซะก่อน อ๋อเลาะมันนี่ก็มาพ้ออีกแม่เพิ่นกำลัง ขุดให้เบิ่งอยู่ครับเอองอนางดินเพิ่นว่า
นอนนั่งดินนั่น
กำลังโผล่ขึ้นมาเห็นแต่ใบอัน ยอดมัน เพิ่นเอิ้นหูกับหูช้าง <laughs> ก็ขาวเลย งองามงามอยู่พี่น้องพี่นะเอ้ยงอขาวคัก
น้องยอดจ้ะ
มียอดหนึ่ง อืมก้อนนี้ก็ได้สองยอดงาม
อืม
ยกไปเพิ่นเบิ่งกันนะเป้ยงามคักขาว ใหม่ออกใหม่เลยครับเนี่ย ไปรอดไปอีก ไป รอดไปน้ำปลาน้ำพุอันนี้แหละครับ <laughs> เออ คอยไปนี่ละ หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยทั้งผู้ทั้งผาเด่น
นี่ยอดนี่
รอดมานี่แม่เพิ่นก็มาเห็นอีกยอดเนื้อเพิ่นว่า ยอดนี่เป็นไดเนาะนี่
เหี่ยวแน่เลย
นี่ยอดนี่ก็ได้ก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้บ่ได้
เอายอดนี้เพิ่นว่า
ยอดใหญ่ คุณผู้นี่เราต้องเน้นแต่ยอดใหญ่ๆ
เออ บัดนี้ ทั้งเทิงพุ่นเด้พุ่น อู้นขึ้นไปกันน่ะ สูงพุ่นพี่น้องพุ่น เห็นบ่พุ่น ทั้งภูทั้งผาครับ มันจะกาดทั้งภูทั้งผาครับ หาอยู่หากิน เอาไปเศรษฐกิจเปรียบพ่อเพียงเลย
อันนี้
ยอดหนึ่ง
นี่ใหญ่ๆพี่ยอดใหญ่หนึ่ง
ยอดนี่
มันเหี่ยวแหละ
สูงครับยอดนี่ หาเอาเนาะ
อืม
เดี๋ยวสองยอดครับก่อน
ยอดนี้เอาบ่
ใช่ เป็นเอาอยู่
อืมไป เอา
ได้สามยอด นี่ครับยอดนี่ครับโอ้ยมันยาวก่อน
ทายขึ้นไปเลย
เรื่องข้างก็มีได้แม่นี่ เป็นผู้ ยอดนี่ก็ยาวครับพี่ ยอดนี่ครับ เอายอดนี่ซะก่อน พอได้อยู่เนาะหน่อไม้อยู่เนาะ
อืม
หน่อไม้สดๆครับนี่ ยอดนี่
พี่ยอดยาวๆ
ยาวครับยอดนี่ หักเอาจักหน่อย <laughs> ไปต้ม
อืมยอดนี่
โอ้ยยอดนี่ก็ยาวคือกัน โอ้ยมันยาวก่อนเนาะบ่มีคนขึ้นมา
อืม
ขันบ่ฮอดเสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้ขึ้นมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งละ
อ่ะ
โรงเรียนปิดยังได้ขึ้นมา
กล้องไว้นี่ก่อนนั่งไงขึ้นมาพี่บัดนี้
เออ กองไว้นี่ก้อนขึ้นว่าน้ำขึ้นไปนี่มันจะสั้นจังน้อยครับขึ้นมานี่ บรรยากาศ พุ่นนะ ปีนภูขึ้นไปได้นี่ เบิ่งก้อนขี้หินบักย้าย สั้นทีรี่ทีรี่ขึ้นไปได้นี่ <laughs> อ๋อค่อยขึ้นไปครับ จืดจืดขึ้นไปดิ หมุนขึ้นไป เพื่อที่ได้ครับ
มันบ่งามปานใด
ลำบากอยู่ครับพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินเขาเป็นไนผมเป็นไรผม โอ้
นี่เนาะขาวๆนี่
ย
อ้าว
นอนอย่างงามเราเนาะ
อ้าว เอาเลย
โอ้ย เราขึ้นมากับพ่อพ่ออีกนะ เอ้ย
อีพ่อเอ้ยหยอง
บรรยากาศ ทั้งภูทั้งผา เลาะมันนี่ก็ข้ออีกนี่ยอดหนึ่งครับ งามเลยนะ เย็บนะ
อืม
อืมก็ขาวครับ ว่างไว้นี่ละ นี่ก็
บ่ บ่แล้ว
ไปรอไปอีก นะนี่ยอดหนึ่งครับเลย ตึ๊ดโอ้ย โอ้ยอดหนึ่งอยู่ข้างหน้า ได้ป่ยอด ชุบ
โอ้ยอดใหญ่
ขาดอยู่ สองยอดครับพี่น้อง
นี่ดี นี่ยอดเหี่ยวนี่เอาเลยเนาะ
อ๋อมันนี่แม่มันก็พ่อพอดีนี่ยอดหนึ่งคนว่า ขาว
อืม
อืม
พอดึงขึ้นให้เบิ่ง
นี่อืม
อืม นี่ยอดหนึ่ง
ยอดหนึ่งที่ทางขึ้น
อืม
อ๋อ นี่ยอดหนึ่งครับก็ขาวโอ้ยงามเลยนะ
นะอ่ะ
ยอดนอนางดินเนาะ
เออขึ้นนี่เด้
เออ
เอาวะ
นี่มันอยู่ในหินเอาหยากจักหน่อยเลย <laughs> อืม
บ่ใหญ่ปานใด
เอ้ยมันใหญ่ไปได้กลับมาว่านี้
นี่เด้
นี่ยอดหนึ่ง
เอายอดนี้ก็
ยอดนั้นเราจะเอาอยู่ เอาแล้วเอาแล้ว
นี่แห้งงาม นี่เห็นบ่
อืมเอาไปแล้วพุ่น ตัวนี้มันกำลังโผล่ดินครับมันจะใบมัน ขาว มันอยู่ในหิน
งามงามจัง
ขาวหน่อยอยู่จะบ่งามเนาะ
อืม หลายยอดที่กัน
อืม ก้อนนี่ก็ได้ที่หายอดครับพี่น้อง
อืม อันนี้ค่ะ
รอบวันนี้ก็มาพ่ออีกก็นี่
แต่ว่าอยากเหี่ยวจักหน่อยจ้ะ
อื มยอด นี่ยอดนี่ก็สูงแล้ว
อ่า
สอง
ปุ่นหักมาเลยพอ
อีกยอดหนึ่งครับจะได้ไป สามยอด
ข้างที่
มาจากนี่ครับวันนี้
อืม
ที่ยอด
อ่าเนี่ยเนี่ยนี่ อ่ะ
นี่ยอดหนึ่ง
อันนี้ดิ ที่เป็นนั่นนี่
ตัวนี้ก็อยู่ในจังหน่อยนะ
เห็นบ่ เห็นบ่
เดี๋ยว อืมอยู่ในจังหน่อยน้อง
อืม อืม เขาก็ตัดขาดอ่ะ
เอายาก
อ้าวบ่เอาละมึง
มันเอายากบ่เอาแล้วเพิ่นบ่
เอาเอาเอาอย่างอย่างที่
เอายอดนี้เพิ่นว่ายอดนี่ก็ยาวแหละ โอ้ยมันเหี่ยวคนบ่ขึ้นมาเนาะ
อืม
เอาเข้าไปที่นี่ หลังจากเขาไปหามาเนาะ
อืม
ผลงานเนาะครับที่ได้หน่อไม้มื้อนี้ครับหน่อไม้ไร่ นี่ทั้งผู้ครับมีแต่ยอดงามๆใหญ่ๆเพิ่งนี่
ช่วงหนึ่งมันก็มืดเนาะเราอาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งก็ดอกเพราะว่ามันมืดช่วงหนึ่ง
อืม เพิ่งเนี่ย
ครึ้มฝน
เขาก็ได้หลายเติบอยู่
ได้หลายพอสมควรอยู่
ยอดมันก็โอ้ยครับพี่น้องเลยนะยอดเนาะหน่อไม้เด้หน่อไม้ผู้เนาะ
อืม
ได้หลายเติบอยู่ละ แม่นมาได้ไปกองไว้ เพิ่นก็สิซ่อมลงเมื่อมันหลาย
จ้ะ
<laughs> เอาเมื่อต้มกิน ใช่พ่อแม่พี่น้องมึงนะครับ หลายอยู่ครับหน่อไม้มีแต่หน่อไม้ยอดงามๆเฮาก็ เอาพอเอาเมื่อใดเฮาก็บ่แม่นว่าเอาอย่างหลายเอาเมื่อต้มกินเนาะเฮาบ่ได้เอาไปขาย กับพี่น้องก็หลายบ้านอยู่เพิ่นก็มาหา สำหรับคลิปนี้เนาะสิ ก็คือสิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพ่อแม่พี่น้องก็ ถ้าสิไปหาหยัง สิไปถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่านั่นล่ะ จังใดจังใดก็ฝากแหน่เด้อครับเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ ช่องบ่าวไทบ้านอีสานพาย่าวในเด้อพ่อกับแม่ก็สิไปหาจังซี่ล่ะ
จำว่า
หาอยู่หากินตามธรรมชาติเฮาเนี่ยยามนี่หาหน่อไม้ก็หาหน่อไม้เนาะ
อืม
ผลพลอยได้เด้อครับมื้อนี้ก็ได้เห็ดไปนำ
อาจจะบ่ได้ถ่ายเบิ่งมันบ่หลาย
เออแต่ว่าเห็ดเขาบ่ได้ถ่ายนี่ เห็ดหน้าแหล่เนาะงามได้หลายเติบอยู่
อืม
ก็ หาหน่อไม้เขาก็ไปหาเห็ดน้ำพร้อมก็ได้ผลพอใดก็ได้ได้ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ สำหรับคลิปนี้ก็คือที่เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พี่น้อง จังใดจังใดก็ พ่อแม่พี่น้องก็ฝากเงี้ยด้วยครับเด้อ ช่องบ่าวไทบ้านอีสานพาย่าวครับขอบพระคุณหลายๆครับที่ติดตาม โอกาสหน้าก็สิไปหาอิหยังก็สิไปถ่ายให้เบิ่งคือเก่านั่นแหละครับขอบคุณหลายๆ